ครับผมก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี ทุกจังหวัดนะครับ เอฟ ซี สปลาว เอฟ ซี กัมพูชานะครับผม วันนี้ก็จัดส่งให้นะครับ วันนี้ก็ประมาณเก้า เก้าเจ้านะครับผมเก้าท่านนะครับ ก็รอรับได้เลยเด้อพี่น้องนะผมแพ็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้อยนะครับผม วันนี้นะครับผมว่าจะพามาชมนะครับว่า ยังหลงเหลืออะไรอยู่บ้างนะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามกันเข้ามานะครับร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับท่านไหนที่สะดวกโอนหรือมารับเองที่ร้านนะครับเข้ามาครับนี่ นะครับ ตัวนี้ rack compact ลึกสิบเก้านะครับน่าจะ สาม ยู นะครับ ตัวนี้ มาถูกนะครับผม สองพัน บาทนะครับผม สองพัน บาทนะครับแล้วก็มีเดี๋ยวให้น้องหรืออ่ะรอดอ่ะ คอมคอม คอมจีด อันนี้คอมเกียรมาใหม่ด้วยพี่น้องนี่หันหลังหันหลัง หันหลังครับนี่คอมเกียรมาใหม่นี่ ติ๊กเกอร์น่าจะขาดยัง นี่ครับติ๊กเกอร์ไม่รู้ว่าขาดหรือเปล่าใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้พันเก้าครับผมตัวนี้ใครหาอยู่เด้อพันเก้า นะครับแล้วก็มีอะไรนี่ นี่ เรือดำน้ำนะครับ นะจะแกะให้ดูนี่ครับ ตัวนี้นะครับผมก็ขับสิบแปดนะครับข้างละสองดอกได้อยู่นะครับตัวนี้ ขับปลา มันมีบอร์ดข้างในไม่รู้มันมีขับปลาอีกไหมผมไม่มั่นใจนะมันมีบอร์ดข้างในด้วยนะครับ เป็นสองปิ้นนะครับอยู่ข้างใน ก็ตัวนี้ขับปลาข้างบนแปดลูกนะครับเครื่องก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้เอาไป ราคานะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับสิบแปดข้างละสอง นะครับผมจัดโหลดนะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับมีอะไรนี่มาติน มาตินเข้าใหม่ครับตัวนี้สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้งานเดียวนะครับตัวนี้นะครับ ก็ราคานะครับผม หนึ่งหมื่น บาทนะครับใครหาอยู่นะครับ หนึ่งหมื่น บาท มีนี่รอดนะ นี่ครับ นี่นี่นี่ เอ็ก เอ ครับ เอ็ก เอ สิบสอง เอ็ก เอ สิบสอง ครับนี่ ย้อนแสงเออมาฟังนี่ โอเคนี่ครับหมุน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 นี่ รอบๆหน่อย นี่นะครับตัวนี้ปีหกสามครับแท้บูเช่ติ๊กเกอร์ไม่ขาด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม อ่ะตัวนั้นน้องนะ อี คิว อี คิว อี คิว นะครับผม ตัดผมร้านไหนวะเท่เหรอวะ <laughs> นะตัวนี้นะครับผมของรุ่นอ่า เอ็น ที เอช นะครับตัวนี้ อ่ะหมุนหมุนหมุนอืม สภาพนะครับยังสวยอยู่เนาะ ตัวนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ เอาไปครับราคาโปรโมชั่นนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทอันนี้ด้านนี้ติ๊กเกอร์ไม่ขาดเด้อนี่ นี่ครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ มีอ่า อะไรอีกอะนี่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  ทับทับครับผมทราบเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเบเกอร์นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้ทับโปร ตัวนี้สภาพสวยก็ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ตัวนี้สภาพ อาจมีรอยนะครับก็ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ตัวนี้มาใหม่อ่ะรอดเอาไอ้นั้นมาเช็ดดูดิ อ่ะเดี๋ยวเช็ดให้อาจารย์ได้ดูกันนะครับ นี่ ใครหาอยู่เด้อพี่น้องนะครับผม นี่ครับจวดจาดนะครับนี่เช็ดให้ดูเลยนะครับ นี่ครับสวยนะครับตัวนี้สวยๆนะครับเครื่องเดิมๆด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องเดิมๆนี่ครับดูรอยเลยนะครับ ด้านหลังนะครับตัวนี้รุ่นใหม่นะครับผมนี่ รุ่นใหม่ครับตัวนี้รุ่นใหม่ ตัวนี้เอาไปราคานะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้บอทเทคมาใหม่นะครับ ตัวนี้ฟิวเดียวตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับใครหาอยู่เด้อนะครับ ส่วนวาเทค ห้าพัน อาร์ เอส นะครับ ตัวสติกเกอร์แกะแล้วตัวไหนล่ะตัว
ตัวล่าง
อ่าตัวนี้ไม่โดนยังไม่เคยโดนแกะนะครับ วาเทคตัวนี้สติกเกอร์อยู่ครบ นะครับมีตำหนิตรงนี้นิดเดียวนะครับผมมีสนิมนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับนี่สภาพ ตามนี้เลยพี่น้องนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับตัวนี้ก็ วาเทคนะครับ ห้าพัน แกะอ่าแกะมาแล้วกล่องดำอะไรอยู่ครบเดิมๆราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับอ่ะนี่รอดนี่ เอาไอ้อันนั้นอันนั้นไม่ใช่อ่ะนี่นี่ อี คิว นี่ อี คิว บี บี เอ็กซ์ นะครับผมฝุ่นกรึบเลยพี่น้องนะครับ นี่ครับฝุ่นกรึบเลยตัวนี้นะนี่ ตัวนี้ อี คิว บี บี เอ็กซ์ นะครับย้อนแสง
เสียง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเค โอ้นี่ย้อนเลยแหละ
เอานี่แหละมันไม่มีเสียง
เอาเหมือนเดิมเลยอ่ะเออนี่แหละ อันนี้ อี คิว บี บี เอ็กซ์ ใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะหันหลังหน่อย หันหลังหันหลัง นี่ครับตัวนี้สภาพตามนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็มีอะไรนี่เอฟเฟกต์บ่ นี่เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์แท้นะครับตัวนี้แท้นอกนะครับตัวนี้ ครับแท้นอกนะครับ ตัวนี้นะครับผมแท้นอกราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทอ่ะหมุน อ่ะหมุนนะครับนี่ มีติ๊กเกอร์ขาดยังติ๊กเกอร์นี่ ซื้อมาจากอุบลสายฟ้านะครับผม ตอนนี้ราคาอยู่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ มี อ่า พี เอ็ม สิบ นะครับตัวนี้นะครับ พี เอ็ม สิบ มาเข้ามาใหม่หนึ่งตัว ตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับมีทั้งสองแท่นนะครับแต่อันนี้เครื่องเครื่องที่แล้วอันนี้มาใหม่นะครับ แล้วก็มี L L สองพันสี่ นะครับตัวนี้มีเปลี่ยนคาปรามานะครับสภาพเอาอันนั้นมาเสร็จนะ ไอสภาพก็ตามนี้แหละพี่น้องนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ดังปกติไม่มีข้อแคกนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนคาปามาหนึ่งลูกตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มี power นะครับ อ่า อ่าตัวนี้รุ่นนะครับ เค อาร์ หนึ่งพันสองร้อย สภาพอาจจะมีสนิมตรงด้านบนนะครับ ตัวนี้ราคา ห้าพันห้าร้อย ใครอยากเห็นไส้ในโทรมาได้เลยนะครับแอดไลน์มานะครับ มีตัวไหนเขาอีกอ่ะ เอ่อ นี่ครับมาใหม่นะครับ ตัวนี้ Sound Standard นะครับผม พี วี สิบสาม นะครับตัวนี้ขับสิบแปด channel ละสี่ดอกนะครับได้สบายๆนะครับราคาอยู่ที่ แท่นละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับใครหาอยู่เนาะ ส่วนทาดาโปรแปด ทาดาโปรแปดนะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่นะครับ หกพันห้าร้อย บาทสภาพสวยนะครับ ทาดาโปรแปดสวยอยู่นะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี อยู่ไหนอีกวะเต็มเลยอ่ะจำไม่ได้นะอาจารย์ <laughs> ยัดอย่างเดียวครับช่วงนี้นะครับ นี่นี่นี่มาใหม่ครับนี่ power ประกอบนะครับ power ประกอบนะครับตัวนี้ ฝาบนสวยๆตัวนี้เอาไปราคา ห้าพันห้าร้อย สิบแปด channel ละสองดอกได้นะครับตัวนี้นะครับ นะครับใครหาอยู่นะครับ แล้วก็มีเอ่อ ตัวไหนเข้ามาใหม่เนาะผมหาก่อนด้วยพี่น้อง ตุ๊ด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 โอ้ power เยอะจำไม่ได้แล้วนะครับก็ อาจจะมีประมาณนี้นะครับที่เข้ามาใหม่เนาะนะครับแล้วก็จะมีพวก เอ่อ ดอกลำโพงบ่ ดอกลำโพงดอกลำโพง นี่ดอกลำโพง นี่หกห้าศูนย์อารอดเปิดให้พี่เขาดูหน่อย นี่หกห้าศูนย์สภาพตามนี้นะครับนี่ นะครับเอางุ้มลง นี่นะครับ ไอตัวนี้ตามนี้ อ่ะเดี๋ยวไปไปเอาตัวนี้ก่อนไหมนี่นี่นี่ เห็นตัวนี้นี่นี่นี่ครับหกห้าศูนย์ตัวนี้ คู่หนึ่งนะครับตัวนี้เปลี่ยนวอยมาทั้งสอง เปลี่ยนวอยมาไหนดูคอมันหน่อย นี่ครับคอตามนี้เด้ออ่ะ วางลงเอาหงายต้นมาที่ล่ะอือ นี่นะครับ ทรงผมได้ใจจริงครับผมนี่ อันนี้ ซ่อมมาอ่าดูคอมันหน่อยอันนี้มีกาวหยอดกาวมาด้วยนี่ อ่ะเอางุ้มลง นะครับเท่ไหมลูกพี่มือกองผมนี่สุดยอดเลยนะครับผมเก็บไว้เหมือนเดิมดี <laughs> โอ้ เออโอเค อ่าอันนี้นะครับดอกนะครับ เอาไปเลยนะครับดอกละนะครับผมตัวนี้ ดอกละหนึ่งพัน เก้าร้อยบาทนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับผมมา ไอ้ดอกเมื่อกี้เราไงอยู่ไหนอยู่นี่บ่ อ่ะตัวนี้เอาขึ้นมา นี่ครับสภาพตามนี้นะครับอีกดอกนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ตีมาตามสภาพนะครับนี้ไม่รู้ว่าเดิมหรือเปล่านะครับแต่ขายตามสภาพ นะครับแล้วก็เอาไอ้ดอกนี้ออกเลยนี่ยี่สิบเอ็ดนิ้วนี่ เอาออกเออ ออกไปข้างนอกเลย เออนั่นแหละ อ่านะครับนี่นี่มันมาสี่ดอก มาสี่แหละวันนั้น ลืมมา มาสี่ครับนี่ นี่ครับนี่ อ่ะไหนดู อันนี้มานี่นะครับอ่ะนี่ก็ตามนี้เลยนะครับอ่ะงุ้มนะครับ น่าจะมาสี่ดอกนะครับไม่มาสี่ก็มาหกแต่ว่าน่าจะขายไปแล้วสอง นะครับดอกละ สองพัน บาทนะครับดอกละ สองพัน บาทนะครับ สนใจตัวไหนแคปเลยอ่ะแหลมแหลมแหลม นู่นเป็นโกดังเลยลูกพี่ จับดีๆเด้อระวังแตก อันนี้นาโนวานะครับนาโนวานาโนวามีเยอะอยู่มีประมาณเกือบสิบตัวเอาของ P ขึ้นมา P Audio อ่ะ เอาของ P ขึ้นมา นี่ครับเออ สวยๆนะครับวอยเดิมครับวอยเดิมอ่ะหมุนหมุนหมุน เออนี่นะครับตัวนี้ P Audio ตัวนี้เอาไปดอกละห้าร้อยบาทนะครับผม แล้วก็ อันนี้ดังไหมรอด นี่นี่สิบแปดนิ้วเราเนี่ยที่ไอ้ลื้อเมื่อวาน เอาเอาว่างไว้ตั้งเกียงก่อน อ่ะ ไปหาฐานมาช็อตไป จะได้รู้ว่าดังไม่ดัง นะครับ มีสี่ดอกแต่ว่าอีกสองดอกไปใส่อะ ไหน เออสองดอกอยู่นู่นนะครับเดี๋ยว นี่ครับเป็นดอก อ่าดอกผสมนะครับผมเป็นดอกผสมมานะครับตัวนี้ดอกผสมมาได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวข้ามไปก่อนเอามาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับเป็นตู้วาเทคสิบแปดนิ้วนะครับผม ตัวนี้นะครับ สิบแปดยี่สิบแปดมีสิบสองใบนะครับ ก็ สภาพนะครับแบบนี้เลยนะครับสภาพนะครับเดี๋ยวให้ดูกันจัดจะจัดเจาะไปเลยครับพี่น้อง นะครับนี่ มีมาสิบสองใบเด้อนะครับผมท่านไหนที่จะเอาไปงานหมอลำซิ่งนี้แบบ จวดจาดเลยนะครับ อ่านะครับสีครับสี ครับสีตามนี้เลยนะครับสีตามนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ สวยๆครับนี่นี่สวยๆเลย มีมาสิบสองใบด้วยพี่น้อง นะครับมีมาสิบสองใบนะครับตัวนี้ ใครหาอยู่นะครับ นี่ครับมีมาสิบสองใบ ครับใบละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม ใบละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสิบแปดนิ้วพร้อมดอกบริษัทนะครับ แล้วก็มีตู้ไม่รู้สูตรอะไรดอกพี่น้องนะครับนี่ นี่ครับสูตรเอียงกับบุรุนะครับผมตัวนี้มีขอบเหล็ก ไม่มีอ่ามือมือจับเป็นมือจับไม้นะครับ ตัวนี้เอาไปใบละแปดร้อยบาทนะครับผมใบละแปดร้อยนะครับ ส่วนอ่า อ่ารุ่นนะครับ เอ็ม พี ยังอยู่นะครับผมใบละ อ่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ดังไหมรอด มาเช็คแล้ว อ่ะฟังกัน ไม่เราต่อแค่เดียวก็พอ เออจับแล้วก็เอาอีกขั้วหนึ่งจี้เข้าไปเลย
นี่นี่ว่านี่เนาะ
บอสายสายตัวอีกตัวบีบ เอาจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งเออ หันละ ดังไหม ดังบ่
ดังอยู่
โอ้ดังดัง ดังอยู่ครับนี่ โอ้ดังดังดังครับ อ่าตัวนี้ดังนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอออ่ะ มีดังดังอยู่ ฝั่งนี้
นี่ก็ดัง
โอ้ดังแต่ว่ามีผ้าขาดเนาะ อันนี้เขาปะมาแล้วนะครับนะ นู่นรอดดอกอยู่นู่น อ่ะลอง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  ครับลองลองดูก่อน
นี่เป็นมิด
<laughs> ดูทรงผมครับสวยดิบเลยเออ
อืม
ทรงผมนี่สุดยอด
อันนี้เหมือนขาด
ขาดปะ
ขาด
ขาดอ่ะขาดอ่ะขาด อ่า ขาดอ่าอีกดอกนึง
อันนี้ก็ขาด
ขาด
ขาด
ขาดสองดังสอง เอาไปหมดนี้นะครับสี่ดอกนะครับผม หนึ่งพันบาท หนึ่งดอกอ่าไม่ใช่หนึ่งดอกดิสี่ดอก อืมหนึ่งดอกสี่พันเอ้ยไม่ใช่สี่พันก็ให้ สี่ดอกหนึ่งพันบาทโอ้พี่น้องตกใจหมดแล้ววะอ่ะ อันนี้ครับเป็นดอกโครงปั๊มด้วยพี่น้องนะครับผม สี่ดอกหนึ่งพันบาทนะครับแล้วก็มี อ่า ตู้ ตู้สิบสองนิ้ว นะครับตู้สิบสองนิ้ว นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ อันนี้สิบสองนิ้วฮอนโหลดนะครับตัวนี้สิบสองนิ้วฮอนโหลด นี่ครับตัวนี้ฮอนโหลด ใครหาอยู่เด้อ ใบละเอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผม ใบละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ใครหาอยู่นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับฮอนโหลดนะครับ แล้วก็ ฮอนโหลดนี้มีทั้งหมด หกใบนะครับผมแยกได้นะครับ ก็มีตะแกรงแบบนี้ให้นะครับ ตะแกรงแบบนี้ให้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสิบสองนิ้วเหมือนกันนะครับ มี network แหลมให้ด้วยนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ ตัวนี้ใบละนะครับ ใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผม อ่ะนะครับก็สินค้าที่หลงเหลือไหลอยู่นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับลักษณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์อยู่อำเภอสตึกนะครับผม สนใจตัวไหนสอบถามกันเข้ามานะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกๆจังหวัดนะครับผมที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนทางร้านมาตลอดนะครับก็มีเสียงกลางด้วยนะครับ เสียงกลางตัวนี้มา สองใบนะครับเป็นสลัก แบบนี้เลยนะครับตัวนี้ สลักแบบนี้นะครับผมเอาไปเลยนะครับสิบสองนิ้ว ตัวนี้ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับมีทั้งหมดสองใบนะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมคลิปนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ สนใจตัวไหนก็จริงจังกันเข้ามานะครับผมก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มารับชมนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ